สวัสดีครับผมเนาะ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรถเกี่ยวข้าวเดินตามนะครับผมแบบวางลายนะครับ ตัวนี้ก็สภาพ 80% ขึ้นนะครับ รีบๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็รถเริ่มจะหมดแล้วนะครับผม หายากนะครับผมรถตัวดีๆนะครับ รถเกี่ยวตัวดีๆหายากนะครับผม ตัวนี้ของพี่จังหวัดมหาสารคามนะครับ สั่งจองไว้นะครับผมเนี่ยติดมัดจำเรียบร้อยนะครับผมทำสีให้ใหม่เลยนะครับตัวนี้ เนาะเพื่อเป็นการสวยงามขึ้น นะครับ แล้วก็ใครสนใจก็สั่งจองผมได้นะครับที่เบอร์ 0992721904 ครับ เนาะ ทำสีใหม่นะครับผมนี่ครับตัวนี้ เป็นล้อยางนะครับ นี่ครับ แล้วก็โซ่นะครับผมโซ่นี่ผมทำให้ใหม่นะครับผมเป็นโซ่ รถมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องขาดนะครับผมไม่มีขาดแน่นอน ฟันนะครับฟันคือผมแกะออกไปทำฟันใหม่นะครับผมเพื่อเป็นการใช้งานที่ตัดให้มันเข้านะครับผมแล้วก็ วางลายสวยงามนะครับ เนี่ยครับคูโบต้าแท้นะครับไม่ใช่ของไทยนะครับ ไม่ใช่ของไต้หวันนะครับผมตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับ มือสองจากญี่ปุ่นนะครับผม มือสองนะครับมือสองตัวนี้นะครับมือสองนะครับ สีสัน ก็ดูดีนะครับทำสีขึ้นมาใหม่ เนาะเป็นของมือสองนะครับผมคูโบต้าทนนะครับแข็งแรง ทำงานคล่องตัวนะครับ ครับผมถ้าใครสนใจก็สั่งจองผมได้มีการติดมัดจำ 5,000 บาทนะครับผม ถ้าไม่ติดมัดจำไม่ได้ครับผมคือ ถ้าไม่ติดมัดจำไม่ได้ครับคือบางคนน่ะโทรมาสั่งไว้ทีนี้ผมเอาเงินสดไปซื้อมานะครับผม ก็เขาไม่มารับรถนะครับผมสั่งเล่นๆนะครับผมโดนมาเยอะนะครับผมแต่ก่อนนะครับผมโดนมาเยอะแต่ช่วงตัวเนี้ยผมขายเนี่ยผมขายประมาณ10 ปีแล้วครับ10 กว่าปีได้แล้วครับผมจำหน่ายรถเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งจองผมได้นะครับที่เบอร์ 0992721904 นะครับ ถ้าสั่งจองแล้วก็มีการติดมัดจำ 5,000 บาทนะครับผม นะครับ 5,000 บาทเลยทีเดียว ครับถ้าไม่ติดมัดจำไม่ได้ครับ คือถ้าจะมีเครื่องอยู่ที่ว่าจะมาดูที่บ้านนะครับผมขอเล่านิดนึงนะครับ ถ้าจะมาดูที่บ้านนะครับเครื่องนะครับผมต้องเป็นเดือน ประมาณช่วงเดือนสิงหากันยาครับตุลานะครับผม ช่วงนี้จะมีรถนำเข้ามาไว้ที่บ้านนะครับผมช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลนะครับผมแต่ว่าสั่งจองนี่ผมหาให้ได้ครับรถนะครับเนาะ เป็นรถมือสองนะครับ โอเคสวัสดีครับผม